ไงเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Tenorshare หากคุณต้องการปิดเวลาหน้าจอบน iPhone ของคุณ คุณจะต้องป้อนรหัสผ่าน แล้วถ้าคุณลืมรหัสล่ะ โชคดีที่คุณยังสามารถปิดมันได้โดยไม่ต้องใช้รหัสผ่าน ในวิดีโอนี้ฉันอยากจะแสดง 2 วิธีให้คุณดู ไปกันเลย เราจะเริ่มด้วยการเปลี่ยนรหัสผ่าน แตะเปลี่ยนรหัสผ่านหน้าจอ จากนั้น แตะเปลี่ยนรหัสผ่านเวลาหน้าจออีกครั้ง แตะลืมรหัสผ่าน ป้อน Apple ID และรหัสผ่านของคุณ ป้อนรหัสผ่านเวลาหน้าจอใหม่ จากนั้นป้อนอีกครั้งเพื่อยืนยัน เมื่อเสร็จแล้วคุณสามารถปิดเวลาหน้าจอได้ โดยใช้รหัสผ่านใหม่ หากคุณลืม Apple ID หรือรหัสผ่านของคุณ นี่เป็นอีกวิธีหนึ่งในการปิดโดยใช้ตัวปลดล็อกรหัสผ่าน 4ukey มีลิงก์ในคำอธิบายด้านล่าง หากคุณต้องการดาวน์โหลด ดังนั้นเราจะเปิดมันบนคอมพิวเตอร์ เสียบโทรศัพท์ไปที่ลบรหัสผ่านหน้าจอ คลิกเริ่มลบเพื่อดำเนินการต่อ กระบวนการจะเสร็จสิ้นในไม่กี่วินาที ทำได้ดีมาก เมื่อโทรศัพท์ของคุณรีสตาร์ท เราสามารถทำตามคำแนะนำเพื่อตั้งค่าให้เสร็จสิ้น แตะปรับแต่งการตั้งค่าสำหรับตัวเลือกทำเป็น iPhone ใหม่ของคุณ จากนั้นเลือกอย่าถ่ายโอนแอปและข้อมูล และปรับแต่งการตั้งค่าอีกครั้ง จากนั้นแตะการตั้งค่าในภายหลังในการตั้งค่าสำหรับเวลาหน้าจอ เมื่อเรากลับมาไปที่การตั้งค่าเราจะพบเวลาหน้าจอถูกปิดไปแล้ว ง่ายๆ แบบนั้นเลย นั่นคือทั้งหมดสำหรับวิดีโอในวันนี้ ขอบคุณที่รับชม ขอให้เป็นวันที่ดี แล้วเจอกันนะ สวัสดีครับ